ต่อไปภาวะ ผู้นำทางการศึกษา นะคะภาวะผู้นำทางการศึกษาเป็นไงคะคุณสุรินทร์คะ
มี ภาวะผู้นำทางการศึกษาก็คือบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหา ชี้นำแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีในด้านการศึกษา นะคะ อย่างผู้บริหารนะคะก็สามารถที่จะชี้นำในความรู้ที่เขามีที่เขาได้ไปศึกษาอบรมมาให้กับ สมาชิกบุคลากรคุณครูได้นำไปใช้กับ นักเรียนต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้บทบาทของผู้นำทางการศึกษาในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยค่ะมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงองค์กรจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะหากว่าผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ริเริ่มนะคะ สิ่งที่ น่ากลัวที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้นำเนี่ยจะต้องทำให้ บุคลากรยอมรับนะคะ
ใช่
แล้วก็กิจกรรมใดที่ท้าทายอันนั้นจะทำให้คนเนี่ยมีความพยายามมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีหลักแนวปฏิบัตินะคะตามที่ปีเตอร์เชงเก้เนี่ยได้วางแนวไว้นะคะเขาบอกว่า ปีเตอร์เชงเก้บอกว่าการที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องมาจากการทำงานเป็นทีมนะคะ ถ้าใช้การเป็นทีมได้เนี่ยงานก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ บทบาทของผู้บริหารนะคะที่มีต่อการพัฒนาองค์กรตามที่ปีเตอร์เชงเก้เนี่ยได้คิดไว้เนี่ยค่ะมีอยู่5วิธีด้วยกันนะคะมี5ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่1เป็นด้านความรอบรู้แห่งตนนะคะความรอบรู้แห่งตนเนี่ยก็คือผู้บริหารเนี่ยจะต้องมีการส่งเสริม ให้บุคลากรเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆที่ทันต่อ สภาพการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะใน การจัดการเรียนการสอนก็ดีนะคะอย่างเช่น ส่งครูไปอบรมในความรู้ที่เขายัง
ค่ะ
ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะแล้วก็
ค่ะ
นำเทคนิควิธีการสอนใหม่ๆอะไรพวกนี้ค่ะให้เขาเกิดความรู้มากขึ้นแล้วก็เอามาใช้กับนักเรียนนะคะเพื่อพัฒนาให้นักเรียนเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะอย่างเช่นตอนนี้นะคะขออนุญาตแทรกนิดนึง งานกระบวนการวัดผลประเมินผลนะคะก็จะให้โรงเรียนในเครือของสังกัดของสพท.อบรมในโปรแกรม School MIS หรือที่เราเรียกว่า School MIS นะคะเป็นระบบที่ถามว่าดีไหมดีเนาะ
ค่ะใช่
ดีนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ต้องทำกันทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
นะคะเวลาการที่จะจัดอบรมเนี่ยเขาจะจัดอบรมแค่หัวเราใช้คำว่าหัวกะทิไม่ได้ลงมาที่พื้นที่ ย่อยต่างๆลงไปนะคะก็เลยประสบปัญหาถ้าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่วัดผลประเมินผลจะทราบดีนะคะ School MIS ก็คือการกรอกประวัติ นะคะของนักเรียนแต่ละคนส่วนบุคคลทุกอย่างเลยค่ะประวัติเกี่ยวกับการศึกษาประวัติครอบครัวรวมทั้งเกรดตั้งแต่อนุบาล นะคะจนถึงมัธยม ศึกษาตอนต้นนะคะก็คือการศึกษาภาคบังคับนั่นเองนะคะตอนนี้กำลังทำอยู่และน่าจะ ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
90% เนาะ
ค่ะก็คือระบบเนี่ยมันน่าจะยังไม่ค่อย
นะคะ ใช่
เสถียรเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
ก็เวลากรอกบางทีก็ข้อมูลหายนะคะทีนี้ทางโรงเรียนเนี่ยทางเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งครูที่รับผิดชอบนะ
ใช่
ในงานด้านการวัดผลและประเมินผลเนี่ยเข้ารับการอบรมในเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เป็นโปรแกรมบริหารสถานศึกษา
ใช่
ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษา ในงานทั้ง4ด้านนะคะ
ค่ะใช่คลุมหมดเลย
งานได้แก่งาน ใช่ค่ะมีงานวิชาการก็จะมีในเรื่องของ ผลการเรียนการวัดผลการประเมินผลนะคะ
ค่ะ
ด้านบุคลากรนะคะอาคารสถานที่อะไรพวกนี้นะคะก็จะมีหมดเลยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบทบาทของผู้นำนะคะเกี่ยวกับการรอบรู้แห่งตน
ที่รวมอยู่ในนี้
อันนี้ก็ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ด้วยเทคโนโลยีใหม่นะคะซึ่งคุณครูเนี่ยก็ต้องลงไปศึกษาแล้วก็ไปทำให้ได้นะคะตามที่ ผู้บริหารต้องการนะคะ
คือผู้นำเนี่ยต้องมีบทบาทในการสร้างบุคคลนะคะในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยให้เป็นบุคคลที่รอบรู้นะคะก็คือรอบรู้ในเรื่อง รอบด้านนะคะ
ใช่ฉะนั้นผู้นำท่านนั้นก็ต้องรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถด้านใดดังที่เราบอกว่า put the right man in the right job ถูกไหมคะก็คือต้องรู้ว่าลูกน้องคนนี้ถนัดด้านอะไรวัดผลประเมินผลใช่ไหมคนนี้ อาจจะเกี่ยวกับบุคลากรคนนี้สามารถทำงานในส่วนของบริหารงานทั่วไปได้ก็คือเนี่ยแหละค่ะคือภาวะผู้นำที่จะต้องรู้รอบรู้ให้ได้เกี่ยวกับ
ใช่
การคัดเลือกลูกน้องนะคะ
ความรอบรู้อีกอันหนึ่งที่ผู้บริหารต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กับบุคลากรทุกท่านก็คือต้องให้บุคลากรเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็สร้างศักยภาพในการทำงานของตนนะคะให้เกิดความสำเร็จนะคะวิสัยทัศน์เมื่อกี้นี้ก็ได้พูดไปแล้วก็คืออาจจะเป็นเป้าหมายของเรียนที่เขาตั้งไว้นะคะในภาพรวมซึ่งบุคลากรทุกคนเนี่ยต้องรับทราบนะคะว่าผู้บริหารเนี่ยต้องการให้ งานเนี่ยไปสู่เป้าหมายตรงไหนนะคะแล้วก็ เกิดศักยภาพกับนักเรียนอย่างไรนะคะนักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์แบบไหนนะคะอย่างน้อย8ประการต้องได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อีก
คือในลักษณะของการส่งเสริมบุคลากรเนี่ยนะคะให้มีวิสัยทัศน์เนี่ยคือในการแบ่งงานของโรงเรียนเนี่ยนะคะจะแบ่งงานออกเป็น4ฝ่ายนะคะซึ่งในแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีผู้รับผิดชอบเพราะฉะนั้นในแต่ละฝ่ายก็จะต้อง ผู้บริหารเนี่ยก็จะต้อง
มีบทบาทใช่ใช่
ส่งเสริมสนับสนุน ให้งานแต่ละฝ่ายเนี่ยมีวิสัยทัศน์ของตัวเองว่าในแต่ละงานเนี่ย
ชัดเจน
เราจะ
อืม
มีทิศทางไปทางทิศไหนนะคะอย่างเช่นงานวิชาการอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายวิชาการเนี่ยก็จะต้องกำหนดทิศทางว่า กำหนดวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายว่าเราจะต้องพัฒนาเด็กให้มี ผลสัมฤทธิ์
ค่ะ
ถึงระดับไหน
ค่ะ
เก่งดีมีสุขอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็สามารถที่จะสร้าง
ค่ะ
กระบวนการที่อันที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนดนั้นๆไว้ได้นะคะ
อย่างตอนนี้ที่จะทำกันมากเลยของจังหวัดกาญจนบุรีเรานะคะในเขต4เราก็คือค่านิยม12ประการให้จัดกิจกรรม โรงเรียนเนี่ยต้องจัดกิจกรรมโดยเน้นค่านิยม12ประการให้เป็นตัวรูปธรรมขึ้นมา แต่ละโรงเรียนก็ส่งเลย8กลุ่มสาระทำอะไรบ้างนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้เห็นชัดถามว่าดีไหมดีนะอันนี้ดี
ใช่ค่ะ อย่างผู้บริหารที่โรงเรียนเนี่ยนะคะก็ในเรื่องของตรงเนี้ยนะคะ ท่านผู้บริหารก็จะ มอบให้หัวหน้างานแต่ละงานนะคะไปเขียนมาว่า หัวหน้างานแต่ละงานเนี่ย จะทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะทำอย่างไรนะคะเหมือนกับว่าเป็นการสร้างเป้าหมายของแต่ละงานออกมานะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อีกข้อหนึ่งนะคะที่ผู้บริหารจะต้องส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรนะคะก็คือให้บุคลากรเนี่ยมีการวางแผนในการทำงานนะคะมีการกำหนดขั้นตอนการทำงานอย่างเด่นชัดนะคะอย่างเช่นจะต้องมีแผนการสอนมีปฏิทินกำหนดนะคะระยะเวลาในการส่งมีการประเมินผลค่ะ
ในองค์กรแห่งการเรียนรู้ตรงนี้นะคะในการส่งเสริมบุคลากรให้มีการวางแผนกำหนดขั้นตอนอันนี้นะคะก็คือในองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่า มันจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเพราะนั้นการวางแผนตรงนี้นะคะก็ ผู้บริหารก็จะเน้นในเรื่องของการวางแผนงานร่วมกันนะคะของบุคลากรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บทบาทต่อไปนะคะในด้านที่2นะคะเป็น บทบาทต่อการพัฒนาองค์การแห่งการเรียนรู้ในด้านแบบแผนความคิดนะคะก็อย่างเช่น การส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีกระบวนการคิดวิเคราะห์วินิจฉัย ข้อมูลต่างๆบนพื้นฐานของ ข้อเท็จจริงนะคะก็คือไม่หูเบานะคะก็ต้องมีการวิเคราะห์ ว่าข้อมูลที่มานั้นน่ะมันถูกต้องไหมนะคะแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ มีคุณปัญจพรมีเสริมไหมคะ
ค่ะอันนี้น่าจะโอเคนะครอบคลุมแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับความคิดนะคะความคิดของแบบแผนคิดยังมีแบบแผนความคิดบางคนก็อะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
positive thinking เนาะคิดบวกบางคนก็
ค่ะ
negative thinking แล้วแต่นะคะอาเชิญเลยค่ะ
ค่ะต่อไปก็มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้พิจารณาไตร่ตรองข้อมูลต่างๆให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะคะในทุกๆเรื่องนะคะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อันที่3ก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการนำปัญหาที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาทบทวนแล้วเอามาปรับ ประยุกต์แล้วก็นำไปใช้ใหม่ได้นะคะ
ค่ะอันนี้ดีมากเลยค่ะคุณสุรินทร์ใช่
เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าอะไรนะเราทำข้อมูลไปแล้วทำอย่างเดียวแต่ไม่เคย
ไม่เค
นำกลับ
ยสะท้อน feedback เราไม่เคยรับทราบว่ามันจะเป็นยังไง feedback กลับมาแล้วจะเป็นยังไงแล้วเราจะต้องพัฒนาอะไรต่อไป นะคะ3คือ
ค่ะในด้านที่3ก็คือในด้านวิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ของหน่วยงานก็คือจะต้องมีการประชุมนะคะแล้วก็ ผู้บริหารทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะต้องใช้ บุคลากรให้มามีส่วนร่วมแล้วก็จะลดภาวะการขัดแย้งลงได้นะคะเมื่อ บุคลากรเนี่ยเห็นด้วยนะคะแล้วก็ปฏิบัติด้วยความเต็มใจนะคะ อันที่สองก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรรับรู้ถึงเป้าหมาย ของหน่วยงานที่ต้องการในอนาคตอันนี้ก็ผู้บริหารก็จะต้องแจ้งในที่ประชุมเช่นเดียวกันทุกคนรับทราบนะคะว่าเราจะมีเป้าหมายไปทางใดนะคะส่วนข้อที่3ก็คือ
ค่ะ
ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการวางแผนงานของตนเองเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของหน่วยงานอันนี้ก็จะคล้ายๆกับแรกๆนะคะ
ค่ะอันนี้เราดูได้จากทุกโรงเรียนมีนะคะแผนพัฒน์อะค่ะแผนพัฒน์ทุกโรงเรียนจะมีเลยอันนี้แต่ละคุณครูทุกท่านเนี่ยที่นั่งหรือว่าที่อยู่ในโรงเรียนจะได้รับมอบหมายตามโครงการต่างๆนะคะตามที่
ใช่ค่ะ ใช่
ท่านผู้บริหารหรือตามที่ท่านมองว่าจบเอกอะไร
ใช่ค่ะแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะที่เรียกกันว่าแผนพัฒน์ก็คือ
อ่า อ่า ค่ะ แผนพัฒน์
เป็นส่วนหนึ่งของการประกันคุณภาพภายในนะคะ
ใช่ ก็คือในแผนพัฒน์เนี่ยมันก็จะกำหนด
ใช่ค่ะกำหนด
โครงสร้างต่างๆโครงการต่างๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะลักษณะโครงการเป้าหมาย
ใช่
ว่าการดำเนินงานเนาะ
ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน
ใช่นะคะ
ค่ะ
ต่อไป 4 จะเป็นบทบาทต่อการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะด้านการเรียนรู้เป็นทีมนะคะขึ้นชื่อว่าทีมเนี่ยแน่นอนเกี่ยวกับ
กับ
บุคคล
บุคลากรนะคะ
บุคลากร
ค่ะบุคคลต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะแล้วก็ ผู้บริหารก็จะต้องนำนะคะให้บุคลากรเนี่ยเกิดความศรัทธาในตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยร่วมทำงานด้วยความเต็มใจค่ะ
คือในลักษณะของการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะในทีมเนี่ยก็จะต้องมีการเกิดปัญหาแล้วก็มีการตัดสินใจร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นการเกิดปัญหาและตัดสินใจร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นการแตกแขนงทางความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็จะได้แนวทางวิธีการปฏิบัติใหม่ๆขึ้นมานะคะ เพื่อ สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ
ค่ะเขาบอกว่าลักษณะของการทำงานเป็นทีมเนี่ยจะมีทั้งหมด4ประการนะคะ1การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของบุคคลนะคะหมายถึงการที่สมาชิก2คนเข้ามาเกี่ยวข้องในกิจการของกลุ่มหรือทีมให้ตระหนักในความสำคัญของกันและกันนะคะอันนี้สำคัญเลยคำว่าทีมเวิร์ก2มีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายร่วมกันนะคะหมายถึงสมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะต้องมีส่วนกระตุ้นนะคะให้เกิดกิจกรรมกลุ่มร่วมกันของกลุ่มหรือทีมนะคะ3การมีโครงสร้างของทีมหรือกลุ่มนะคะหมายถึงระบบพฤติกรรมซึ่งเป็นแบบแผนเฉพาะของกลุ่มเลยสมาชิกของกลุ่มนะคะจะต้องปฏิบัติตามกฎหรือมติของกลุ่มนะคะไม่ใช่ว่าจะเดินสเปะสปะไปไม่ถูกทางนะคะและสุดท้าย4สมาชิกมีบทบาทและมีความรู้ร่วมความรู้สึกร่วมกันนะคะการรักษาบทบาทที่มั่นคงในทีม เราทีมเราเป็นอย่างนี้นะเราต้องทำร่วมกันนะคะ
แล้วประโยชน์จากการทำงานเป็นทีมก็คืออาจจะมีทักษะในการทำงานมากขึ้นนะเมื่อคนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกับการสอนงานไปด้วยค่ะก็จะทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละสำคัญตรงนี้เลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปในด้านที่5นะคะเป็นด้านการคิดอย่างเป็นระบบอันนี้ผู้บริหารก็สนับสนุนให้หน่วยงานกำหนดเป้าหมายทิศทางชัดเจนแล้วก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายวิชาการหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป หัวหน้าฝ่ายธุรการ หัวหน้าฝ่าย
งบประมาณ
แล้วก็หัวหน้าฝ่ายบุคคลนะคะก็แบ่งให้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่าง
แล้วก็
ขออนุญาต
ส่งเสริม มีอะไรเสริมไหมคะ
ว่าไงนะคะคุณแอลเสริมว่า
ก็คืออยากจะพูดถึงที่โรงเรียนนะคะก็คือ
อ่า
ในเรื่องของการจัดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่โรงเรียนเนี่ย จัดแบ่งตามงาน4ฝ่ายมีหัวหน้างานแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยนะคะก็ยังย่อยออกไปอีกว่า
ค่ะ
ในงานแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะแบ่งอีกว่า
เป็นเลขาหรือไงคะ
เป็นลักษณะของงาน งานวิชาการเนี่ยมีงานอะไรบ้างนะคะก็จะมี
อ๋อ
งาน
วัดผลประเมินผล
ออกแบบงานวิจัยอย่างเงี้ยนะคะ การส่งเสริมการวิจัยก็จะมีหัวหน้างาน
อ๋อนี่ถือว่าย่อยลงไปเยอะเลยนะ
อีกย่อยลงไปอีกนะคะ งานวัดผลประเมินผลก็จะมีหัวหน้างานวัดผลประเมินผลย่อยลงไปอีกนะคะก็จะทำให้
ใช่
ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ก็คือทุกเทอมเนี่ยที่เราต้องส่งวิจัยก็จะไปที่คนนี้เลย
ใช่ค่ะ
ดีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่โรงเรียนก็จะมีลักษณะของมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะอย่างเช่นงานวิจัยเนี่ยงานวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยบางครูบางท่านเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะก็
บางครั้งยังไม่ถนัดนะ
ใช่ค่ะก็ยังไม่ถนัดก็
หน้าเดียวมั่ง5 บท 10 บทยากเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะทีนี้ก็เขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันว่า
ค่ะ
กระบวนการของงานวิจัยเนี่ยจะทำยังไงนะคะเพื่อให้งานวิจัยนั้น
ค่ะ
บรรลุตามเป้าหมายนะคะก็เรียกว่าเป็นการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้อีก
เป็นระบบใช่เป็นระบบอย่างเป็นระบบเลย
รูปแบบหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือบุคคลในองค์กรเนี่ยค่ะจะต้องมองภาพรวม ขององค์กรเนี่ยประกอบไปด้วย ส่วนย่อยๆขององค์กรได้ด้วยนะคะแล้วถ้าจุดใดจุดหนึ่งเกิดปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลกระทบกับอีกส่วนหนึ่งนะคะอย่างเช่น เด็กเรียนวิชาคณิตศาสตร์คำนวณเลขไม่ได้คิดเลขไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปมีผลกับวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะที่ใช้การคำนวณแล้วเขาก็จะทำไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือ บุคลากรที่อยู่ในองค์กรนั้นก็ต้องมองภาพแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะ ในภาวะการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย นะคะตามBlake and Moulton เนี่ย เขาบอกว่า ลองมาดูนะคะว่าเราเนี่ยผู้นำของเราเนี่ยหรือผู้บริหารของเราที่เราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะคะท่านเป็น1ใน5รูปแบบไหน ลองนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการ เล่นเล่นกันสนุกสนุกนะแต่เราจะไม่ไปวิจารณ์ท่านนะคะเพราะว่า ท่านคือผู้บริหารนะคะหนึ่งแบบมุ่งงาน มุ่งงานเป็นยังไงคะ
ก็คือผู้นำที่ มุ่งแต่ผลงานนะคะคือมุ่งการทำงานเอางานอย่างเดียวคือยังไงก็ต้องให้งานเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายนะคะโดยที่ไม่สนใจเรื่องอื่นนะคะ
เอางานอย่างเดียว ค่ะพูดง่ายๆเลยคือเผด็จการ นะคิดง่ายๆเลยนะคะสองเป็นแบบมุ่งคนสูง นะคะมุ่งคนหมายความว่า มีมนุษยสัมพันธ์เน้นความพึงพอใจ นะคะของผู้ตามพูดง่ายๆ ลูกน้องว่ายังไงลูกพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะนี้จะเป็นมุ่งคนสูงนะคะสามมุ่งงานต่ำมุ่งคนต่ำอันนี้น่าคิดนะคะผู้บริหารจะสนใจคนและสนใจงานน้อยมาก
อันนี้ผู้บริหารก็เหมือนกับ
นะคะเป็นไง เนาะ
ตอไม้ที่ตายแล้วอย่างนั้นไหมคะ
รอวันเกษียณ ใช่ไหม
น่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ
ค่ะอันนี้คงไม่มีพวกเรา
ค่ะ
นะคะ หนึ่งในนั้นจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะคะเขาบอกว่าให้ ผู้บริหารประเภทนี้ค่ะใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย นะคะในการดำเนินงานไปตามที่เขามุ่งหมายและคงไว้ซึ่งสมาชิกภาพขององค์การก็คือองค์การเขาเป็นยังไงตัวเองบริหารเล็กๆน้อยๆวันๆไม่ไปไหนไปแต่เขตนะคะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกน้องทั้ง4ฝ่ายนะคะบางครั้งก็เป็นของรองผู้อำนวยการด้วยนะคะ4แบบทางสายกลางนะคะเป็นผู้บริหารหวังผลงานเท่ากับขวัญและกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน นะคะอันนี้ทางสายกลางใช้ระบบราชการที่เป็นกฎระเบียบแบบแผน นะคะผลงานที่ได้มาจะปฏิบัติตามระเบียบอันนี้เน้นไอ้นี่ค่ะคุณแอลเน้นขวัญ
ค่ะเน้นกำลังใจ
แล้วก็ความพึงพอใจใช่หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจ กำลังพวกนี้เยี่ยมเลยทางสายกลาง ภาษาทาง พุทธศาสนาว่าไงนะพุทธสุภาษิตทางสายกลางเนี่ยอะไรนะ
มัชฌิมาปฏิปทา
ขออีกรอบหนึ่งนะคะ
มัชฌิมาปฏิปทาค่ะ
ใช่นี่เลยนะคะและ5อันนี้อีกแล้วนะคะที่เราพูดมาตลอดก็คือการทำงานเป็นทีม นะคะทีม management เราคุยมาตั้งแต่ต้นเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
การทำงานเป็นทีมหรือทีมเวิร์คเขาบอกว่าผู้บริหารให้ความสนใจทั้งเรื่องงานแล้วก็ขวัญและกำลังใจนะคะต่อผู้ใต้บังคับบัญชานะคะคือความต้องการนะขององค์การและความต้องการของคนนะที่ทำงานมันจะไม่ขัดแย้งกันเลยอะค่ะ อย่างที่เดือนอะไรนะ2 เดือนที่เราจะรอคอยมาก เดือน
เดือนกันยา
กับ
เมษา
เดือนเมษา
เรารอคอยอะไรคะ
เราคอยสองขั้นค่ะ
โอ้ทำงานมาขวัญและกำลังใจมันมีนะ
ค่ะ
มีส่วนนะคะเรื่องนี้นะ ฉันทำแทบตายอะ หนังหน้าห้องได้ไปอะ มีส่วนนะคะขวัญและกำลังใจอะแล้วถ้ามันขัดแย้งกัน การทำงานมันก็จะ drop ไปเลยนะจากที่เราเคย active จากที่เราเคยมุ่งมั่นตรงนี้จบเลยนะคะแต่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งพอหลังจากผ่านเดือนที่พิจารณาก็เหมือนเดิมเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเหมือนเดิม
แต่ความรู้สึกของคนก็อาจจะเปลี่ยนไป
นิดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเขาถึงได้บอกว่าแก้วถ้ามันร้าวไปแล้วมันก็ยังคงความร้าวของมันอยู่รอวันที่มันจะ แตกแค่นั้นเองนะคะแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้เขาบอกว่าภาวะผู้นำทางการศึกษาในองค์กรแห่งการเรียนรู้
เดี๋ยวนิดนึง
ก็ เชิญค่ะ
ค่ะนิดนึงนะคะเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับปีเตอร์เชงเก้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าจะพัฒนา
ค่ะ
ให้โรงเรียนนะคะนี่ดึงย้อนกลับเข้ามาที่โรงเรียนหรือเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้นั้นนะคะเขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้อง
ค่ะ
หนึ่งต้องการเรียนการสอนต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ
อืมใช่อันนี้
ก็ต้องมีการจัดหลักสูตรที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะคะที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้ได้คงทนนะคะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็ต้อง ดำเนินงานกระตุ้นให้เกิดการยอมรับนะคะให้มีความรู้ที่หลากหลายนะคะไม่ใช่จัดการเรียนรู้แบบเดียวนะคะต้องให้หลากหลายอย่างเช่นที่โรงเรียนก็จะจัดเด็กที่เขาเรียนไม่เก่งนะคะเขาจะมีแผนการเรียนที่แตกต่างออกไปเช่นเด็กที่เรียนเก่งก็จะเป็นวิทย์คณิตเด็กที่เรียนอ่อนออกมาก็เป็นภาษาเด็กที่ไม่ได้เรื่องเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับการงานอาชีพเป็นเกษตรอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีหลักสูตรที่หลากหลายเพื่อจะให้เด็กเนี่ยเขาได้เลือกนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ให้เขาได้ประสบความสำเร็จในตรงนั้นนะคะอันที่3ก็คือต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้เขารับรู้ในสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเขาจะได้เตรียมตัวทันนะคะอันที่4ต้องช่วยกันสร้างให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
แสวงหาความรู้จากการค้นคว้าสิ่งใหม่ๆจากการทดลองหรือหาทฤษฎีใหม่ๆเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือต้องมีการบูรณาการจัดการศึกษากับโรงเรียนอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆหรือดึงเครือข่ายอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามนะคะให้เข้ามามีส่วนร่วมส่วนช่วยในการจัดการศึกษาก็จะทำให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะที่เราอย่างตอนนี้ โครงการของรัฐบาลเนาะเราใช้คำว่ารัฐบาลเขาจะเน้น ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ลดเวลาเรียน
หลายที่เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างแถวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอที่อยู่เนี่ยคือตำบล หนองประดู่อำเภอเลาขวัญนะคะ จะดังมากเรื่องการทำขนมจีน นะคะดิฉันไปบรรจุที่นั่นก็
อืม
อ๋อเขาเป็นเขาเชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าไปทำเลยไม่ขอเงินเลยเพราะว่าลูกๆอ่ะลูกหลานของเขาทั้งนั้นเลยที่เรียนนะที่นั่น อันนี้ดีมากนะคะการที่เราได้เชิญ
ค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าชุมชน อะไรเขาเรียกอะไรนะคะพวกอบตนี่เขาเรียกอะไร
องค์กรส่วนท้องถิ่นใช่ไหมคะองค์กร
นั่นแหละนะคะแล้วก็พวกเทศบาลต่างๆเนี่ยพวกนี้เก่งนะคะพอเราได้ไปสัมพันธ์กับเขาไปพูดคุยกับเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขามีความคิดที่แตกออกไปเยอะเลยนะคะเราบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราอยู่แต่ในโรงเรียนเราเก่งเราเจ๋งแล้วนะพอเราไปเจอ เจ้าหน้าที่พวกนี้ยอมรับเลยนะคะฉะนั้นบางครั้งก็อย่างอนามัยก็เราก็จะเชิญเขามาสอนเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล
แล้วก็ขอสนับสนุนงบประมาณจากเขาได้ด้วยค่ะ
นะคะ ได้ค่ะอบตนี่ช่วยได้เยอะเลยถ้าไม่มีนี่แย่เลยนะคะ
เพราะ นั้นผู้นำในองค์กรแห่งการเรียนรู้ก็จะต้องเป็นผู้นำที
ค่ะ ผสม่ผสานใช่
ยอมรับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ
เชนใช่นี่แหละสำคัญ นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มดิฉันนะคะภาวะผู้นำทางการศึกษาในองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะของวิทยาบริการจังหวัดกาญจนบุรีขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ จังหวัดไหน มีข้อมูลเพิ่มเติมเรียนเชิญได้เลยนะคะเพราะว่าอาจจะมีความคิดที่แตกไกลไปจากเราอีกนะคะเรียนเชิญเลยขอเป็นจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ไหม ได้เหมือนกับที่สุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ขอ อนุญาตเรียกเลขที่เลยแล้วกันนะคะ
เลขที่ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะอาจารย์เรียกเลขที่เลย
ขออนุญาตเรียกเลขที่30ค่ะ
เลขที่30ค่ะ